ในหลวงพระราชินีทรงมีหมายกำหนดการเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญพระอภิบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานเพลิงศพพลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญพระอภิบาล ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนายทหารราชองครักษ์พิเศษณเมรุหลวงวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ สกุลเดิมสนิทวงศ์ณอยุธยา เป็นคุณข้าหลวงผู้ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร เป็นพระพี่เลี้ยงในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษและเป็นพลเอกหญิงคนแรกและคนเดียวจนปัจจุบันที่เป็นสามัญชน เป็นธิดาคนใหญ่ของพลตรีพระยาเสนีณรงค์ฤทธิ์หม่อมหลวงเล็กกับท่านผู้หญิงโพยมเสนีณรงค์ฤทธิ์สกุลเดิมณนคร มีน้องร่วมบิดามารดาหกคนและมีบุตรธิดาสี่คน ท่านผู้หญิงอภิรดีจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์และโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันคือ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกเฉียบพลัน เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี